ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ คณะศรัทธาวัดป่าสังฆานุสรณ์ วัดป่าธัมมานุสรณ์จังหวัดสุโขทัย ทุกคนทุกท่าน สำหรับในตอนนี้ก็จะ มาให้ข้อคิด ธรรมะในพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นตอนที่แปด ในตอนก่อนๆมาเราก็ได้ให้คำแนะนำ ในเรื่อง การปฏิบัติธรรม ในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศล โดยแนะนำมาเป็นลำดับไป ให้ปฏิบัติมาแบบง่ายๆในฐานะที่ เป็นพุทธศาสนิกชน ที่จำเป็นต้องทำการทำงานมีครอบครัว มีหน้าที่ต้องทำ จะทำความดีอย่างไรจะสร้างบุญอย่างไร สำหรับบุคคลที่ยังไม่เคยได้เริ่มต้น แต่ถ้าบางคนเคยเริ่มต้นมาดีแล้วก็สามารถต่อยอดได้เลย ก็สามารถที่จะปฏิบัติ ได้โดยไม่ยากนัก แต่ว่าบุคคลส่วนใหญ่ก็มีหลายคนที่ ไม่ค่อยได้รับการศึกษาอบรมด้านธรรมะมา มีการฝึกสวดมนต์นั่งสมาธิมาน้อย เพราะฉะนั้นจึงต้องให้ความรู้ความเข้าใจ คำแนะนำไปเป็นลำดับ ทีละเล็กทีละน้อยเพื่อเป็นการ ดัด จิตใจของตัวเราดัดกายวาจาจิตใจให้เข้ารูปเข้ารอย สำหรับตลอด เจ็ดตอนที่ผ่านมาก็ได้ไล่เลียงมาตั้งแต่ การให้ข้อคิดคติธรรมเบื้องต้น ว่า เราจำเป็นจะต้อง ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นปีที่เกิดวิกฤตมาก เรื่องเหตุเพศภัยต่างๆเยอะ เราก็ต้องนำสิ่งนี้มากระตุ้นเตือนใจเราว่าเราต้อง ใช้วิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสในการสร้างบุญบารมี ในตอนต่อๆมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องของหลักการปฏิบัติ ที่จะทำให้เกิดความสำรวมกายสำรวมวาจา สำรวมจิตใจมากขึ้น เพื่อลดความฟุ้งซ่านของจิตใจ เพื่อ จัดเวลาในการสวดมนต์ในการทำสมาธิได้มากขึ้น สำหรับ ธรรมะในพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในตอนที่แปดนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องที่ มีความสำคัญมากขึ้น เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างมากสำหรับ พุทธศาสนิกชน และก็มีความจำเป็นอย่างยิ่ง สำหรับบุคคลที่ต้องการจะปฏิบัติธรรม อย่างเอาจริงเอาจังหรืออย่างมีเป้าหมาย อย่างที่ต้องการให้เห็นผลได้ชัดเจน เรื่องที่จะคุยในวันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก และก็จำเป็นต้องปฏิบัติ ถ้าใครยังไม่ ไม่สามารถทำได้ก็จำเป็นจะต้อง เริ่มปรับ กายปรับวาจาของตัวเรา ทีละเล็กทีละน้อยเพื่อที่จะ รองรับบุญที่จะเป็นการสวดมนต์ การเจริญสมาธิภาวนาในลำดับต่อไป เรื่องในตอนที่แปดนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะอะไร เพราะมันว่าด้วยเรื่องของศีล เรื่องของศีลนี่ ถ้าพูดสำหรับบุคคลทั่วๆไปแล้ว เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์มาก รวมไปถึงสำหรับพระภิกษุสามเณร ที่ ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของการ ปฏิบัติธรรม ก็จะรู้สึกว่าน่าหนักใจ ทำไมจึงบอกว่า พระเณรที่ไม่สนใจในการปฏิบัติธรรม ถ้าไม่สนใจจะบวชทำไม บางคนอาจจะถามอย่างนี้ ก็ต้องเข้าใจว่า พระเณรแต่ละรูป ก็มี การศึกษามาไม่เท่ากัน มีการอบรมกายวาจาใจมาไม่เท่ากัน มีพื้นฐาน ในเรื่องของความศรัทธา มีพื้นฐานประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของศาสนาในเรื่องบุญกุศลมาก็ไม่เท่ากัน อีกทั้งก็คือมี กำลังบุญบารมีที่สั่งสมมาก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นความขวนขวายในการปฏิบัติสมาธิภาวนา ความขวนขวายในการรักษาศีล ในการเจริญปัญญาของพระภิกษุสามเณรแต่ละรูป จึงไม่เท่ากัน มากบางน้อยบางทั้งนี้ก็ตามแต่สภาวะกรรมของแต่ละท่าน กรรมก็คือการกระทำของของแต่ละท่านเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของศีลนี่ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือเป็นคฤหัสถ์ เป็นพระเณรหรือเป็นฆราวาส ก็จะรู้สึกเป็นเรื่องที่น่าหนักใจมาก ถ้าไม่เข้าใจในเรื่องของหลักการละเว้น และไม่เข้าใจในเรื่องหลักการปฏิบัติจะรู้สึกว่าศีลเป็นเรื่องที่น่าหนักใจมาก แต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้ว ในแง่ของการปฏิบัติ ถ้าเราได้รับการศึกษา ให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็ทดลองรักษาศีลมา ครั้งละเล็กละน้อย มันจะเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้ว อยู่ในวิสัยที่ พวกเราเราจะพอที่จะรักษาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลของฆราวาส ศีลของฆราวาสนี่ต้องถือว่าเป็นเบื้องต้นที่สุด ศีลห้าข้อ หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าถ้าพูดถึงศีลแล้วเนี่ยปวดหัว รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสูงเกินไปมันเป็นเรื่องยากลำบากมากที่จะทำ เพราะอะไร ก็เพราะว่าในชีวิตประจำวันปกติของเราเรา เพราะว่าชีวิตประจำวันในสังคมของเราเรา มันมีแต่เรื่องที่ผิด ผิดจนเป็นปกติ จึงมีความรู้สึกว่าพอจะรักษาศีลขึ้นมามันจึงเป็นเรื่องหนักหนาสาหัส เพราะว่าโดยปกติมันผิดกันเป็นปกติ นี่ยังไม่ว่าถึงเรื่องของศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ด เพราะว่าตรงนั้นก็ต้องพัฒนาขึ้นเป็นลำดับไป สำหรับในเบื้องต้นที่สุดนี้จะต้องกล่าวถึงเรื่องของศีลห้าไว้ก่อน ถ้าโดยความเป็นจริงแล้วบุคคลที่จะเอาดีในเรื่องของการปฏิบัติธรรมจริงๆศีลห้าอย่างเดียวก็ไม่พอ จะต้องพูดถึงเรื่องของกุศลกรรมบทสิบประการด้วย ซึ่งเป็น สิ่งที่ละเอียดมากขึ้นกว่าศีลห้า เป็นเรื่องของศีลห้าแต่มีความครอบคลุมมากขึ้น ครอบคลุมกายวาจาจิตใจมากขึ้นซึ่งจะส่งผลทำให้การปฏิบัติธรรมนั้นเจริญก้าวหน้าเร็วขึ้น แต่ในเบื้องต้นนี้ จะยังไม่กล่าวถึงเรื่องของกุศลกรรมบทสิบเพราะว่า เฉพาะแค่ศีลห้าเนี่ยก็เป็นเรื่องปวดหัวอย่างมากแล้ว สำหรับคนบางคน สำหรับ บรรพชิตบางรูป แต่สำหรับบรรพชิตก็ไม่อยู่ในฐานะที่เราจะต้องคุยกัน เรามาเอาเรื่องศีลห้ากันก่อน ซึ่งเป็นศีลสำหรับฆราวาสญาติโยม ในฐานะที่อาตมา ต้องการจะให้ข้อคิด ในการปฏิบัติธรรมในการสร้างบารมีสำหรับ คณะศรัทธาวัดป่าสังฆานุสรณ์วัดป่าธัมมานุสรณ์ เพราะฉะนั้นก็ ในวัดป่าทั้งสองวัดของเราก็อยากจะให้ คณะศรัทธาของเราเนี่ย เริ่มหันกลับมา พิจารณาเรื่องศีลห้าของตัวเองเป็นหลักก่อน เรื่องศีลเนี่ยแม้จะดูว่าเป็นเรื่องยาก แต่ว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในวิสัยที่เราพอจะทำได้ คำว่าศีลแปลว่าอะไร ศีลภาษาบาลีเขาเขียนว่าสอเสือสระอีลอลิง ศีละ ภาษาบาลีเขียนอย่างนั้นแปลว่าปกติ แต่ภาษาไทยเนี่ย มาเขียนเป็นสอศาลาสระอีแล้วก็ลอลิง ซึ่งก็อ่านแบบเดียวกันแล้วก็มีความหมายเหมือนกัน แปลว่าปกติ หมายถึงว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ ของคนดีๆ เป็นเรื่องปกติในสภาพปกติ อันนี้จะฟังแล้วเข้าใจยากแต่ก็คือบทสรุปก็คือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาปกติ ที่ไม่จำเป็นต้องฝืน นี่เรียกว่าศีล แต่คราวนี้ก็อย่างที่บอกแล้วว่า ไอ้เรื่องปกตินี่แหละมันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเราในปัจจุบันนี้ มันอยู่มันกระทำสิ่งที่ไม่ปกติอยู่เป็นทุกวัน บุคคลรอบข้างเรา คนที่เกี่ยวเนื่องในการทำงานของเราผู้บังคับบัญชาเราลูกน้องเราคนใกล้ชิดเขารู้จักเรา แวดล้อมเราก็อยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยจะเป็นปกติอยู่แล้ว เราจึงรู้สึกว่าการทำให้เป็นปกตินั้นเป็นเรื่องยาก อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อน ศีลห้าประการนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องยากแต่อยู่ในวิสัย ที่คนตั้งใจดี จะพอทำได้ ศีลห้ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งปานาติปาตาเวรมณี ละเว้นจากการ ทำชีวิตให้สูญไป การทำปราณให้ตกไป ก็คือการทำให้จิตวิญญาณออกจากร่างนั่นเอง ก็คือการฆ่า ละเว้นจากการฆ่าสิ่งมีชีวิต มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนสำหรับคนที่ฆ่าเป็นปกติ เป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าถ้าเราศึกษาแล้วเราจะรู้ว่ามันพอจะปฏิบัติได้ เพราะว่าเขาก็มีข้อ เป็นที่ แนะนำสักนิดหนึ่งว่า สำหรับ ศีลในเรื่องของการฆ่านั้นถ้าหากว่า เราไม่ได้มีความตั้งใจ หรือจงใจ ในการที่จะฆ่าให้ตาย ไม่มีความจงใจจะทำร้าย ศีลข้อนี้มันก็จะ มีปริมาณบาปไม่มากนะ แต่ถ้าเรามีความจงใจในการฆ่าให้ตายเลย ก็บาปเต็มขั้น มันก็จะรู้สึกว่าผ่อนความหนักมานิดนึง จะรู้สึกว่ามันทำได้ง่ายขึ้นนิดนึง ศีลข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณี ว่าด้วยเรื่องของ การไม่นำทรัพย์สินของบุคคลอื่น ที่มิใช่สมบัติของตัวโดยชอบธรรม มาเป็นของของเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องยากสำหรับคนที่ละโมบโลภมาก คนที่มักได้ คนที่มักง่าย มันก็จะปฏิบัติยากซะหน่อย ศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี งดเว้นจากการที่ไปประพฤติผิดในเรื่องของกาม กับสามีคนอื่น ภรรยาบุคคลอื่น บุตรธิดาคนอื่น บริวารบุคคลอื่นบุคคลใต้บังคับบัญชาบุคคลอื่นบุคคลที่อยู่ในการควบคุมของบุคคลอื่น จริงๆแล้วดูว่าโดยศีลข้อนี้ก็ค่อนข้างกว้าง มีบุคคลที่ ห้ามละเมิดเนี่ยเต็มไปหมดเลย เราจะล่วงละเมิดได้ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่เราแต่งงานกันโดยถูกต้องตามกฎหมายและประเพณีของ เชื้อชาติชนชาติประเทศนั้นๆ จึงจะเรียกว่าไม่ผิดศีลข้อกาเม หลายๆคนก็จะรู้สึกมันยากมากเลยเพราะว่ามันไม่มีเปิดช่องว่างให้ละเมิดเลย แต่ก็มีข้อยกเว้นนิดหนึ่งว่า ศีลข้อกาเมนี้จะขาดได้ก็ต่อเมื่อ ต้องเป็นการจงใจมีเพศสัมพันธ์ต่อกันเท่านั้น ถ้าแค่คุยกันธรรมดา แค่สัมผัสตัวปกติธรรมดาแต่ ไม่ได้มีเรื่องของอวัยวะเพศมาเกี่ยวเนื่อง มาสัมผัส มีการเข้าร่วมกันอย่างนี้จะไม่ผิดศีล ในข้อกาเม อย่างนี้ก็จะรู้สึกว่าเออศีลมันปฏิบัติง่ายขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณี งดเว้นจากการพูดปด สำหรับการพูดปดนี้ เป็นจุดหลักใจความของศีลข้อที่สี่ ไม่ครอบคลุมไปถึงการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลการพูด ไร้สติการพูดคำหยาบการพูดส่อเสียด ยังไม่ไปครอบคลุมถึงขนาดนั้น เพราะว่าเราเน้นเบื้องต้นที่ มุสาก็คือเอาศีลเบื้องต้นซะก่อน ก็จะรู้สึกว่าปฏิบัติน่าจะพอได้คือเราเอาแค่ว่าเราไม่โกหกกัน ไม่พูดเพื่อทำให้ เขาสูญเสียประโยชน์ หรือพูดทำให้เขาได้รับโทษ อืมการพูดไปแล้วโกหกไปแล้วทำให้เกิดโทษแก่เขา พูดไปแล้วทำให้เขาเสียประโยชน์อย่างนี้ไม่ควร เป็นการผิดศีลมุสา เราต้องกำหนดเบื้องต้นแค่นี้ก่อน และก็ข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี งดเว้นจากสุราก็คือเครื่องกลั่น เมลัยสุราเมลัยมัชฌปมาทัฏฐานาอันเป็นสาเหตุของความประมาท ของกลั่นก็ดี ของหมักดองก็ดีทั้งสองอย่างนี้มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ซึ่งทำให้สมองทำงานได้ไม่เต็มที่ อีกทั้งยังมีผลเสียต่อการทำงานของร่างกายด้วย การทรงตัวก็ไม่ดี ทำให้พละกำลังมันก็สูญเสียไปด้วย ข้อนี้ก็ยากสักหน่อยหนึ่งสำหรับคนที่รู้สึกว่า ดื่มเหล้าเป็นปกติ ดื่มเบียร์เป็นปกติ คนที่ผิดศีลข้อนี้เป็นปกติก็จะรู้สึกว่าการ ที่จะหยุดกินเหล้าเป็นเรื่องยาก แต่จริงๆแล้วถ้าพิจารณาตามจริง ถ้าเรารักตัวเองมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรารักสุขภาพก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะฉะนั้นเรื่องของศีลนี่ถ้าพิจารณากันดีๆแล้ว แค่ห้าประการอย่างนี้ ยังไม่รวมกรรมบถสิบ ถือว่าเป็นเรื่องที่ปฏิบัติไม่ยาก สำหรับรายละเอียดของศีลแต่ละข้อเราก็จะคุยในตอนต่อไป สำหรับเบื้องต้นนี้ให้เริ่มตั้งใจก่อนว่า เราจะพยายาม รักษาศีล พยายามที่จะไม่ละเมิดมัน ในเบื้องต้นถ้ามันไม่สามารถจะทรงตัวได้ตลอดทุกวันตลอดทั้งสัปดาห์ตลอดทั้งเดือนทั้งปี ก็ให้กำหนดไว้ว่า สัปดาห์หนึ่งหนึ่งวันพระรักษาได้สักวันหนึ่งก็ยังดี จากนั้น หนึ่งสัปดาห์ก็รักษาวันโกนกับวันพระขยับมาเป็นสองวันก็ได้ เรื่องพวกนี้ต้องอาศัยการฝึกทีเล็กทีน้อยซึ่งก็จะได้อธิบายในตอนต่อไป
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ